สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับผมมา Speed rocker นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Lego Jurassic World นะฮะในโหมดเนื้อเรื่องที่2นะฮะนั่นก็คือ The Lost World Jurassic Park นะครับผมซึ่งเป็นภาคที่2ของ Jurassic Park นะฮะ ก็เพื่อเป็นการรอช้าครับไปกันเลยดีกว่าไป
You were right and I was wrong.
เสพเนื้อเรื่องกันครับ
Did you ever expect to hear me say such a thing? Isla Nublar was just a showroom, something for the tourists. Site B was the factory floor. That was all I ever saw. I need a complete photo record of those animals.
You didn't contact Sarah.
She'll be fine.
โทษนะนี่หนังสือหรืออินบ็อกเนี่ย
It's
<laughs> หนาจัง
Search expedition anymore. It's a rescue operation. Let's leave right now.
ภาคนี้ ไปเกาะกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ภาคที่แล้วนะฮะ เกิดโศกนาฏกรรม ที่ Jurassic Park นะฮะ หรือเกาะอิสนาดูบรานะฮะ ที่ได้ยินมาถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี้ก็มาที่เกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ตรงลำธาร แล้วก็มีตัวอะไรกระโดดหยิงๆน่าจะเป็นกบนะครับ แล้วก็มีคอมซอกมาหนึ่งตัวครับ เจ้านี่ชื่อว่าคอมซอกนะครับนะฮะเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับ ประมาณลักษณะเท่าไก่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ พัง พังนู่นพังนี่ไปเรื่อย แล้วก็งัดหินออกมา อัตตี้นี่ โอ้กลัวความมืด ต้องใช้คนหนึ่งฮะดร.เอียนมอร์คอมนะฮะ จากภาคที่แล้วนะ <laughs> มันก็โผล่ภาค2ต่อนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ ต่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> น่าจะเป็นลูกตุ้มเหล็กหรืออะไรสักอย่างนะโน้มกิ่งลงมานะครับ อุ๊ย ขออภัยด้วย เดี๋ยวลงก่อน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  โอ้ เราความเด้งบ่อยเหลือเกิน เอ๊ะ คนหนึ่งมันยังไม่มาเอ่ย อ๋อ อะชิบ โอเค ไปกันเลยครับ ต้องเป็นคนนี้ครับ พี่ล้านของเรา <laughs> พี่ล้านหรือพี่โลนดิ <laughs> ขึ้นไป ค่อยๆขึ้น ช้าๆ อะจิ๊บ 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 กระดือเหมือนเมียออกจากบ้านเลยนะ <laughs> กระดือเหมือนหนีเมียออกจากบ้านนะ <laughs> จึ๊บ โอเค โอเค เสร็จแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็น โอ้ อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ช่างมัน ไปกันต่อ หยิบขึ้นมา เอา ต้องใช้ไอ้หัวล้านเนี่ยเหรอ ดูสิครับ จะพาไปหาอะไร มันก็คืออะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นที่โดดอะไรสักอย่างนะครับ โอเค แล้วจะให้ใครโดดดี โอเค มากันต่อเลยนะครับ ไปกันต่อเลย ก่อนนั้นก็พังข้าวของ จึ๊กจึ๊ก โอเค มาแล้วถึงลำธารแล้วก็เจอสเตโกซอรัส 2 ตัวนะฮะ เจ้าพวกนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับผม ที่มี
Starts. And later it's running.
หนามนะ ที่หางก็เป็นอาวุธได้นะครับผม สามารถใช้เป็นอาวุธได้ เฮ้ย อะไร อ๋อ โฮปี้ เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยกัดไม่เลือกเลย เอาเลยครับจัดการ ต้องกดย้ำๆอ่ะ <laughs> อีโอเคนะครับได้ละ โอเค โอ้โห อะไรให้ทำอะไร อ๋อถ่ายรูป แหม ถ่ายสลายแช่เลยแหม มีการหันมามองหน้าอีกนะ
Hey, Nick!
<laughs> เยอะ แล้วก็เจอคนที่เรากำลังตามหาอยู่นะ ครับ
Man, I never thought in a million years I'm gonna get you to come.
ชื่ออะไรนะซาร่าเหรอ
Hey, Eddie!
ไปเสพในเรื่องกัน
No, water makes smoke billow.
<laughs>
Use dirt.
สารไงยังงอนวะ
I just wanted to make dinner.
ส่วนคนดำๆนี่ก็เป็นลูกของ
Want it ready when you guys got back.
เอียนมอลคอมนะฮะ
Kelly,
คนเสื้อดำ นั่นเอง
What do?
no idea.
Lock her up for curiosity?
ลูกของคนเสื้อดำ
You really think all that way in the trailer?
Eddie?
โอ้นั่นจะเป็น โอ้ <laughs> ตู้เสื้อผ้า เฮ้ยไอ้เครื่องซักผ้านี่หว่าโทษที
On the side of that chopper.
เออไอ้นั่นเอาขวานมาทำอะไรอะ
Why would Hammond said two teams?
ดูเหมือนว่าเขาจะทำอะไรกันสักอย่างบนเกาะนี้นะ
We're taking these animals out of here.
นี่นะฮะ มา จับไดโนเสาร์ไปนะครับผม
I think I should tell you guys. Hammond told me these people might show up. He did send a backup plan.
เหมือนว่าจะจับไปแผ่นดินใหญ่นะ
Me?
โจ๊ะ โอ้ มาดูสิครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะฮะ
Stegosaurus. Who are you?
เอ้ยแกเป็นใครน่ะบุกรุกเหรอผู้บุกรุกต่อยต่อยต่อยเตะต่อยต่อย อุ้ยทำอะไรทำอะไรทำผู้หญิง อีเรียบร้อยนะฮะ โอ้เจ้านี่เป็นแพคคีเซฟาโลซอรัสนะฮะไดโนเสาร์ที่แบบหวนหาที่สุดนะฮะ สามารถมงหินนี่แตกเลยนะครับผม เขาว่ากันอย่างนั้นนะ เอาละ ล้วงมันในขี้อีกแล้วนะครับ อ๋อ ดูเหมือนว่าต้องหาอาหาร3อย่างมาให้เจ้าแพ็คคีนี่นะฮะ เจ้าหัวเหม่งของเรานี่ อีก่อนอื่นไฟก่อน ไปหากันครับ อยู่ไหนอยู่ไหน ไม่มีไง เอ๊ะข้างในนั้นป่ะ อาจ้าโดดลงไปแล้วนะฮะ แมงกุจินี่ตัวเบ้อเร่อเลยนะโอ้เราเจอแล้วครับเราเจอไอติม ไปกันเลย ป้อนมัน ฮะต่อไปเราก็ต้องไปหากล้วยนะครับ เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะเจอนี่ก่อนนะ เจอเห็ดแต่ไม่รู้จะเอาไง จี๊บต่อ อี ดูเหมือนต้องใช้ คนนี้นะ หมุนหมุนโอเค เราได้แล้วฮะเราได้เห็ดมาก่อนกล้วยอีกนะ ไป ป้อนมันเลย โอเคครับทีนี้ก็จะเหลือกล้วยจริงๆแล้วล่ะครับ เอาละ นี่อะไร งั้นเอาว่าเราก็เจอแล้วนะสิ่งที่เราตามหานั่นก็คือ กล้วยนะครับ จะวางทำไมเราป้อนมัน นั่นแล้ว โอเคแล้วก็ ลุกขึ้นมาแล้วนะเจ้าแพคีเซฟาโลซอรัสของเรานั่นเองหรือกิ้งก่าหัวหน้าของเรานะฮะ สีสวยมากเลยนะคนทำ โอ้เราเป็นเจ้านี้ได้เว้ย นี่มงครับมง ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่หมูนี่เปล่า อี มีอะไรไหม ไม่มี โธ่ อ๋อต่อโธ่ เอา ต่อยผู้หญิงเหรอต่อยผู้หญิงเหรอ ไม่ใช่จะเปลี่ยนตัวไฟ เออ โอเคครับเราได้บันไดแล้วนะฮะ ขวางว่าแกน่ะหลบก่อน อือ อือ อือโอเค ได้ทางแล้วนะครับ โอเคไม่มีอะไรไปกันต่อ ขวางจริงเลย อ๋อแล้วก็เจอ นี่ ต่อยต่อยต่อย อ้าวยังไม่ทันเลยตายซะแล้วนะครับ หมัดหนักเหลือเกินนะแกนะฮะ ทำไงต่อเอ่ย เอ๊ะ เราต้องใช้คนนี้ครับต้องใช้ ซาร่า แล้วต้องทำไงล่ะ อ๋อ โหน ว่าไง อ๋ออีกคนนึงต้องช่วยกันโธ่ เพื่อปล่อยสเตโกซอรัสออกมานะครับ
Seriously, learn their names, man.
จิ๊บจิ๊บไม่มีอะไร แต่ตอนนี้มี อ๋อ ให้หมูอ่ะหรือไง โอเค ได้แล้วนะครับตอนนี้เราเป็นสเตโกนะครับ โอ้ยพังนี่เปล่านี่ โอเค กะ เรียบร้อยนะครับ พังคงเรียบร้อยฮะ อ๋อ ปล่อยลูกมันออกมาเอง แหม ไปครับ ปล่อยแล้ว <laughs> ซีทำไงต่อ ทำอย่างนี้ไง <laughs> หมั่นไส้นะครับ จับตัวเข้ามาฮะ ไปแล้ว ล่ะ หน้าที่ก็เป็นหน้าที่เรา ไปกันต่อ โอ้ ปล่อยไดโนเสาร์ต่ออีกแล้วเหรอ เราต้องหากุญแจก่อน
Let me tell you about some of the attractions
ก่อนจะหากุญแจ
dinosaur.
หาเรื่องพวกนี้ก่อน
Pachycephalosaurus petting. Of course, those particular dinosaurs have a habit of head-butting anything that moves. But the same is true of goats, and everyone seems okay with them.
ผมเชื่อว่า มันต้องอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน ของสิ่งนั้น มันต้องอยู่ในนี้อย่างแน่นอนเลย ใช่ไหม โอ้โห มีแต่สว่าน
Another plan is to use Brachiosaurus
นั่นไง
flies, thanks to their long
ซื้อหวยไม่ถูก
and
<laughs> ทีเงี้ยเดาถูก
they're extremely unlikely to eat any of the visitors. We think we'll lose 1,000, which is well within our safety quotas.
เอาละ ไขมันออกมา หมุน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 โอเค
For money spinner,
ออกมาแล้วครับ
Triceratops rectus, a variant of the
ไทรเซราทอปเหมือนเดิมครับ
main the added difficulty
เอา
of the competitors having to get their hooves away
อื้อ
target.
อื้อโอ๊ยโอ๊ย
Pretty good.
ยังพูดไม่ทันจบเลย เล่นกูแล้ว ให้ทำอะไรเอ่ย ไหนดูสิ อ๋อ เห็นละ เปี้ยงก็ให้หนึ่งดอก เหลือดอกเหลือดอก
I don't have to tell you just how exciting our ghost train will be when we get live
อีกดอก อีกดอก
I suppose we'll probably have to muzzle them or something.
โอเคนะ
Maybe trim their toenails too.
จึ๊บ เปลี่ยนตัว จึ๊บ อะไรเป็นอะไร มันคืออะไรอ่ะ ช่างมันก่อน อะจ๊ะก็ให้ โอเค เหมือนเป็นสัญญาณไฟนะผมรู้แล้ว โอเค
One might say
นี่นะเป็น
up and running.
ตัวการใหญ่ของภาคนี้ครับ ที่คิดจะจับไดโนเสาร์ไปแผ่นดินใหญ่นะฮะ รู้สึกในเรื่องเขาจะสร้าง park ไว้ที่เมืองใหญ่เลยนะ แล้วก็จะเอาไดโนเสาร์พวกนี้ ไปที่แผ่นดินใหญ่อีกทีหนึ่ง
He's got a broken leg. Let's get in the car before they hear us.
Are you out of your mind?
พาลูกทีเล็กยีเฮ้ย
Do you have any idea what that is?
ขาทีเล็ก
You're nuts.
<laughs> มันถอดกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เอ้ย อย่างว่าเลโก้อะไรมันก็เป็นไปได้ครับ โอ้โห
Mommy's very angry.
ปัญหาใหญ่แล้วฮะตอนนี้ พ่อแม่มันมาตามครับ <laughs> เอาละไปแล้ว เอาไปแล้ว ปิดให้ด้วย
Unless you make an interesting chapter of your book.
<laughs> มีมารยาทนะ ครับ โอ้โห อืดแล้วก็ ตก <laughs> โอเคนะ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน part ที่ 2 นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ